ผู้ชมทุกท่านจับตาให้ดีเรื่องร้อนแรงที่ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเดือดพล่านเมื่อเสนาธิการทหารระดับสูงออกมาแฉเสียงดังฟังชัดว่าไม่ไว้ใจเขมรแม้แต่น้อยหลังตรวจพบความเคลื่อนไหวกองกำลังที่ยังเสริมพลไม่หยุดยั้งท่ามกลางกระแสกดดันจากฝ่ายการเมืองที่อยากเปิดด่านการค้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่กองทัพย้ำชัดว่านี่คือความเสี่ยงต่อความมั่นคงและไม่ควรพูดถึงเรื่องเปิดด่านในเวลาที่เขมรกำลังขยับเกมรบเรื่องนี้บอกเลยว่าหนักหน่วงมากเพราะเป็นสัญญาณว่าความขัดแย้งยังคงตึงเครียดและอาจระเบิดได้ทุกเมื่อ แหล่งข่าวในก งบทัพเปิดเผยว่าการเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชาช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานับว่าน่ากังวลอย่างยิ่งเพราะมีการส่งกำลังพลใหม่เข้าพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในรูปแบบทหารประจำการและกองกำลังเสริมกองทัพไทยจับตาใกล้ชิดและยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมดได้รับการยืนยันแล้วจากหลายสายข่าวไม่ใช่ข่าวลือกองทัพจึงย้ำเสียงแข็งว่ายังไม่ใช่เวลาเปิดด่านเพราะความปลอดภัยของชาติสำคัญกว่าการเร่งสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเพียงชั่วคราวพลเอกผู้คร่ำวอดในสนามรบยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนว่าหากประเทศไทยรีบเปิดด่านโดยไม่ระวัง เท่ากับเปิดช่องให้กำลังจากฝั่งเขมรเคลื่อนเข้าออกได้อย่างเสรีและอาจซ่อนปฏิบัติการบางอย่างที่กระทบความมั่นคงกองทัพไทยจึงตัดสินใจยืนกรานไม่ประนีประนอมพร้อมทั้งจัดกำลังลาดตระเวนอย่างเข้มงวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่อาจลุกลามกลายเป็นการปะทะเต็มรูปแบบท่าทีแข็งกร้าวของกองทัพไทยครั้งนี้สวนทางอย่างชัดเจนกับแนวคิดของบิ๊กเล็กที่ต้องการผลักดันให้เปิดด่านการค้าเพื่อผ่อนคลายสถานการณ์แต่เสนาธิการทหารยืนยันว่าการตัดสินใจใดๆต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานความมั่นคงไม่ใช่แรงกดดันทางการเมืองหรือผลปะ ประโยชน์เฉพาะกลุ่มกองทัพพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งรัฐบาลแต่จะไม่ยอมให้ประเทศตกอยู่ในความเสี่ยงโดยเด็ดขาดกองทัพยังเปิดเผยรายงานลับว่ามีการตรวจพบการขนส่งยุทโธปกรณ์ใหม่เข้ามาในเขตกัมพูชาใกล้ชายแดนไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เคยมีการปะทะรุนแรงเมื่อหลายปีก่อนการเสริมกำลังและยุทโธปกรณ์เหล่านี้ไม่สามารถตีความอย่างอื่นได้นอกจากการเตรียมพร้อมทางทหารและนี่คือสัญญาณที่กองทัพไทยมองว่าไม่ควรไว้วางใจอย่างเด็ดขาดผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าหากไทยรีบเปิดด่านในสถานการณ์เช่นนี้อาจส่งผล ร้ายระยะยาวเพราะนอกจากจะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องข่าวกรองและการแฝงตัวของกำลังต่างชาติแล้วยังอาจถูกมองว่าไทยอ่อนข้อต่อกัมพูชาซึ่งจะกระทบต่อภาพลักษณ์และจุดยืนของไทยบนเวทีการเมืองระหว่างประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในขณะที่กองทัพไทยคงท่าทีแข็งกร้าวประชาชนในพื้นที่ชายแดนเองก็ยังคงกังวลอย่างหนักหลายชุมชนเริ่มเตรียมเสบียงและวางแผนเผชิญเหตุฉุกเฉินเพราะข่าวการเสริมกำลังของกัมพูชาแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วแม้จะไม่มีการปะทะโดยตรงในตอนนี้แต่บรรยากาศความตึงเครียดก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแหล่งข่าวการข่าววอน บุบุว่าฝั่งกัมพูชาเองพยายามปิดบังการเคลื่อนไหวแต่กลับถูกฝ่ายไทยจับสัญญาณได้ทุกระยะจนล่าสุดกองทัพไทยมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การซ้อมรบตามที่ฝั่งกัมพูชาพยายามอ้างแต่เป็นการจัดกำลังเพื่อเตรียมพร้อมจริงๆการเปิดโปงข้อมูลเช่นนี้จึงสะเทือนวงการการเมืองทั้งในและต่างประเทศการเปิดศึกทางการเมืองระหว่างกองทัพและบิ๊กเล็กจึงกำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในสังคมไทยว่าท้ายที่สุดใครจะเป็นฝ่ายชี้ขาดเพราะแม้รัฐบาลจะต้องการสร้างภาพลักษณ์การค้าการลงทุนแต่หากกองทัพไม่เห็นด้วยการเดินหน้าก็แทบเอ เป็นไปไม่ได้และหากความขัดแย้งนี้ยืดเยื้อก็อาจกลายเป็นปัญหาความเชื่อมั่นของทั้งประชาชนและนักลงทุนวันนี้สิ่งที่เราต้องจับตามองไม่ใช่เพียงการปะทะของกองทัพสองชาติแต่คือการต่อสู้เชิงยุทธศาสตร์ระหว่างความมั่นคงกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเสนาธิการทหารส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่าเขมรยังไม่หยุดเสริมกำลังไม่ควรพูดเรื่องเปิดด่านซึ่งนี่อาจเป็นคำเตือนสุดท้ายก่อนพายุใหญ่จะปะทุผู้ชมทุกท่านอย่าลืมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปกดถูกใจและกดแชร์เพื่อกระจายข่าวสารสำคัญนี้ให้สังคมไทยตื่นรู้ว่าความมั่นคงของชาติไม่ควร ปูกำไปแลกกับผลประโยชน์ระยะสั้นโดยเด็ดขาด กองทัพยังได้สั่งการให้ทุกกองกำลังภาคสนามเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบเส้นทางลับและแนวป่าเพราะข้อมูลล่าสุดบ่งชี้ว่าเขมรอาจใช้เส้นทางธรรมชาติในการลำเลียงทั้งกำลังคนและยุทโธปกรณ์เข้ามาใกล้พื้นที่พิพาทยิ่งตอกย้ำความไม่ไว้ใจที่เสนาธิการทหารประกาศชัดและนี่คือสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าการเฝ้าระวังในเชิงลึกกำลังถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นนักวิชาการด้านภูมิรัฐศาสตร์วิเคราะห์ว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดของกัมพูชาอาจมีเบื้องหลังจากแรงกดดันของชาติมหาอำนาจที่ต้องการใช้พื้นที่ณชายแดนไทยกัมพูชาเป็นหมากทางยุทธศาสตร์การเสริมกำลังพลอย่างต่อเนื่องอาจไม่ใช่เพียงการป้องกันประเทศแต่เป็นการส่งสัญญาณต่อประเทศรอบข้างรวมถึงไทยโดยตรงและหากไทยรีบเปิดด่านในห้วงเวลานี้ก็เสมือนเดินเข้าไปในกับดักที่ถูกจัดวางอย่างแยบยลเสียงจากประชาชนทั่วไปเริ่มสะท้อนออกมาอย่างหนักโดยเฉพาะกลุ่มชาวบ้านชายแดนที่เรียกร้องให้รัฐบาลและกองทัพปฏิบัติอย่างระมัดระวังหลายคนยืนยันว่าความปลอดภัยและชีวิตความเป็นอยู่สำคัญกว่าผลประโยชน์การค้าเพราะหากเกิดการปะทะจริงขึ้นมาพื้นที่แรกที่ได้รับผลกระทบก็คือหมู่บ้าน นอกของพวกเขาเองไม่ใช่เมืองหลวงหรือผู้ที่นั่งเจรจาอยู่ในห้องประชุมทั้งหมดนี้สะท้อนว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในเวลานี้ไม่อาจมองข้ามกองทัพย้ำชัดว่าไม่ไว้วางใจเขมรเพราะการเสริมกำลังยังคงดำเนินไปทุกวันขณะที่กระแสการเมืองพยายามเร่งพูดเรื่องเปิดด่านเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเสียงของเสนาธิการทหารจึงดังขึ้นเพื่อเตือนสังคมและรัฐบาลว่าอย่าประมาท วันนี้ผู้ชมทุกท่านต้องช่วยกันกระจายข้อมูลนี้ออกไปกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อให้คนไทยทั้งประเทศตระหนักว่าความมั่นคงคือหลักฐานที่ต้องมาก่อนสิ่งอื่นใด เสมอ